ไปพักกันก่อน เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการเตรียมนะคะ เขาเอิ้นว่าเป็นการเลือกตั้งนายก อบจ. อุบลราชธานี บรรยากาศเป็นจั่งใด เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
รัฐบาลขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐาน พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเครื่องราชสักการะ รวมทั้งประดับธงชาติไทย ธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และประดับผ้าระบายสีเหลือง ร่วมกับผ้าระบายสีขาว ตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานและบ้านเรือน ตามความเหมาะสม ในระยะเวลาขอบเขตการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ ตลอดปี 2567
ขอเชิญร่วมงานเพื่อนพึ่งพาเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 10 ทศมราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน ชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ร่วมบรรจุถุงยังชีพ เสวนาถอดบทเรียนจากเหตุการณ์มหาอุทกภัยเชียงราย ช็อปสินค้าสุดเอ็กซ์คลูซีฟจากร้านพระบรมวงศานุวงศ์ ร้านพึ่งพา พาเฟ่ และร้านเครือข่ายรับเชิญกว่า 40 ร้าน พบกับศิลปินดารามากมาย 5-10 ธันวาคมนี้ ณ ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์